สัมพันธ์วันที่ 21 เมื่อวานนี้ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น ย่อหน้าตรงสัตเม ทิวเส ตรงต้นเรื่องของยมกปฏิหาร ที่จริงเวลาแปลน่ะเราอาจจะแปล กาลสัตมี ออกไปก่อนก็ได้ก็คือ ในวันที่ 7 แล้วก็ในการเป็นที่ใช่ไหมในวันที่ 7 ในการเป็นที่ ไปแล้วด้วยความคิดว่า นี่เราทั้งหลายจะเที่ยวไปเพื่อบินดาในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ดังนี้ ยืนแล้วบนแผ่นหินมีหลังแผ่นหนึ่งห่มซึ่งจีวรแห่ง พระมหาโมคคัลลานะผู้มีอายุด้วยแห่งพระบิณฑรภารทวาชะผู้มีอายุด้วย แล้วก็ อนุนักเลงทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วว่า เราจะแปลงนี้ แล้วก็ค่อยเปิดอิติ ไปก็ได้ มาดูสัมพันธ์ ก็ อันนี้ก็สัตเมทิวเสก็ถือว่าเป็นการรับสัตมีต้นข้อความได้เพราะวางไว้ ก่อนแปลก่อนก็สัมพันธ์เข้าในเกียร์กุมภาคได้คือสัตมี วิเศษณะของทิวเส ทิวเส กาละสัตมีใน ไหน ในสมุฏฐาไปสูงนี่ในเกียร์กุมภาค เสร็จแล้วก็เอาตัวประธาน ทุตกา ทุตกานี่ มันเป็นประโยคมันเป็นประธานในประโยคเหตุกัตตุวาจกฉะนั้นไม่ใช่ตัวประธานอะไรก็เสกตาหมดผมเห็นมีแต่เสกตาเสกตากันไปดูเมื่อกี้เนี่ย ฉะนั้นอันนี้เราจะเรียกว่า เหตุกตา ตัวประธานในประโยคเหตุกัตตุวาจกเราเรียกว่าเหตุกตา ทุตกาเหตุกตาในสมุฏฐาเปสุง สมุฏฐาเปสุงอาไขยบทเหตุกตุวาจก เขียนก็ อาไขยบทมีจุดตรงขอไข่ด้วยอาขยาตะบท แล้วก็ข้อหนึ่งข้อก็เหตุกตุ วาจกอย่างนี้ เมื่อตัวประธานกับกริยาคุณภาพเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือแล้วก็สัมพันธ์ไปตามลำดับได้เลย ก็สัมพันธ์ตัวข้างหน้าก่อน มหาโมคคัลลานัสสะกับบินโดระภาระทวายสะ มีวิเศษณะคนละตัว แล้วก็อาจจะทำสัมพันธ์ไปสองตัวก็ได้อายสมาสองบท วิเศษณะของมหาโมคคัลลานัสสะและบินโดระภาระทวาชสะหรือใครจะแยกไปทีละตัวก็ได้ อายสมโตวิเศษณะของมหาโมคคัลลานัสสะ บินโดอายสมโตวิสนะของบินโดระภารทวาชสะ แล้วก็มหาโมคคลาสะก็ดี บินโดระภารทวาชสะก็ดี ภาวาทิสัมมันทะใน ปารุปนะคือในเวลาเป็นที่ห่ม เวลาห่มของใครห่มของ ฉะนั้นคือนี่คือการห่ม ของพระเถระสองรูปนี้ฉะนั้นมหาโมคคลาสะก็ดีบินโดระภารทวาชสะก็ดีก็เป็นภาวาทิสัมพันธะใน ปารุปนะ ขีด เห็นบางท่านไป เอาห่มจีวรเอาจีวรของ มันก็ฟังดูก็พอได้แต่มันไม่ใช่นะ จีวรของแต่อันนี้ก็คือเวลาห่มของสองท่านนี้ เสร็จแล้วก็มีจากสองศัพท์จากสองศัพท์ก็ปะทะสมุจยถะเข้ากับ อายสมโตมหาโมคคลานสะและอายสมโตบินโดระภาระทวายสะ แล้วเข้าเลขใน ก็ไม่ยังเสกตาใน ไหนในจริสามะจริสามะอาหิบทกตุวาจก ราชกเห อันนี้ก็ให้สะพานเป็น อาธาระที่จริงเขาใครสะพานเป็นวิทยาธาระมันก็ ไม่ถือว่าผิดมาก แต่ว่าให้เข้าใจว่าเขาเที่ยวไปบิณฑบาตไม่ได้เข้าไปอาศัยอยู่ไปนอนไปอะไรอยู่ในที่นั้นฉะนั้น เวลาเที่ยวไปบิณฑบาตเนี่ย ในเมืองเนี่ยเราก็ นิยมทำเป็นอาธาระนะคือราชเหอาธาระในจริสามะแล้วก็บินดายะเพื่อสมทานะในจริสามะส่วนอิติศัพท์ตรงนี้ มันจะมีจินตเนนะอยู่นี้ไปแล้วด้วยความคิดว่า อิติศัพท์ก็สรุปะใน จินตเนนะจินตเนนะกรณะในคันตวา คันตวาปุพาการกริยาในทัตตวาเอกสมิงวิสนะของปิติปาสานี ปิติปาสานีแปลว่าบนแผ่นหินมีหลังปิติปาสานีอุป สิเล อุปสิ เลสิกา ธาระในทัตตวา ทัตตวาก็เป็นบุพการกริยาในปารุปนขีดเพราะมันรวบด้วยนะของยุปัจจัยอยู่ตรงนี้ฉะนั้นตวาปัจจัยตัวสุดท้าย ก็ต้องเข้ากับยุปัจจัยทัตตวาบุพการกริยาในปารุปนขีด จีวรังกาวุตกรรมะในปารุปนขีดทุกอย่างพัดมันต้องเข้ากับกิริยาเท่านั้น แต่ว่า ศัพท์นามกิจที่เราบอกที่เราพูดว่ามันเป็นกิริยานามเนี่ยสามารถรับอวุตกรรมะได้ก็ จีวรังกาวุตกรรมะในปารุปนขีดแล้วก็ปารุปนกาเล กาละสุมีในสมุทถาเปสุงแล้วก็กระถัง การิตกรรมะในสมุทถาเปสุง แล้วเข้าเล็กในอัมโพ อารัปนะ แล้วก็บุเพ กาลสัตมีใน วทิงสุชาวิเศษณะของสัทธาโรสัทธาโรสิกตาในวทิงสุ วทิงสุให้บทกตุวาจกแล้วก็เรียกในอีก ไม่ยังสิกตาในอัมหะนี่เป็นอรหันตากับอัมหะ อัมหะอาให้บทกตุวาจก โลเก ก็ย่อมเป็นในโลก ถ้าเกิดเราบอกย่อมเป็นในโลกเนี่ยโลเกก็จะเป็นอาทระใน อัมหะแต่ถ้าเกิดเรา ยังไม่ได้ออกย่อมเป็นอ่ะเราออกเป็น เอาว่าเราทั้งหลายเป็นพระอรหันต์ในโลกย่อมเป็น โลเกก็เป็นพินาธระในอรหันตาได้แล้วแต่ว่าเราจะแปลตัวไหนไปหาโลเก เป็นพระอรหันต์ในโลกย่อมเป็นเป็นพระอรหันต์ย่อมเป็นในโลกฉะนั้นถ้าสัตติพัฒน์ตัวนั้นเข้ากับกิริยาคืออัมหะก็อาธระเข้ากับนามคืออรหันตาเป็นนามก็พินาธระได้สองอย่าง เวทีศัพท์ก็อาการะในวัทิงสุ ปนะ แต่ว่าปณศัพท์ก็เป็นวิเศษโชตกะ อันนี้ก็เป็นประโยคอนาธรก็คือเศรษฐิโนนี่ก็คือเศรษฐีเศรษฐิสะเศรษฐิโนเป็นเศรษฐีพัฒน์แปลเมื่อ ฉะนั้นอนาธรก็เรียกว่าอนาธระแหละราชะขะเศรษฐิโนอนาธระในวัฏันตสะ วัฏันตสะอนาถกิริยา แล้วก็ตัวนี้อุสาเปตวาก็นะ มันเป็นกิริยาในระหว่างถึงจะมีรูปเป็นเหตุกัดถ้าเขาไม่วางยังไว้เราก็ไม่ต้อง ยกขึ้นมาสัมพันธ์เท่าที่มีเลยก็เอาปัตตังวุตกรรมะในอุสาเปตวาอุสาเปตวาก็ปุพพากาลกิริยาใน วัฏันตสะแล้วเข้าเรียกในสเจสัพปริกัมปทะอรหาเสกตาในอธิ อาให้บทกตุวาจกแล้วก็มีตัวประธานใหม่โสวิเศษณะของอรหา อรหานี่คืออรหันตะก็มีแบบแจกอยู่ในหนังสืออยู่ก็คืออรหาก็คือเป็นปุงลิเอกะฉะนั้นโสก็เป็นวิเศษณะของอรหาได้โสวิเศษณะของอรหา อรหาเสกตาในคันหาตุคันหาตุให้บทกตุวาจกอากาเสนะแยกเป็นอากาเสนะกับอาคันตวาอากาเสนะตติยาวิเศษณะในอาคันตวา อาคันตวาอุภาการกริยาในคันหาตุ อิติศัพท์กล่าวอยู่เป็นตัวเปิดก็อาการะในวัฏันตสะ ต่อมาอันว่าวันนี้เป็นวันที่7ฉะนั้นเราเอากาลสัตมีเป็นตัวประธาน กาลสัตมีที่เป็นตัวประธานเราเรียกว่าสัตมี ปัจจัตตะสยกตา แล้วในประโยคที่สัตมี ที่เรียกว่าสัตมีเป็นประธานเนี่ย กิริยาคุณภาคต้องเป็นแค่กัตตุวาจกเท่านั้นและประโยคนี้เขาก็ใส่ โหติมาคุมภาค ก็อาชะสตมีปัจจตาเสกตาในโหติโหติ อาขยบทกตุวาจก แล้วก็สตโมวิสนะของทิวโสทิวโสวิกติกตาในโหติ ประโยคต่อมาปีศาจอเปกถากับเอโก อันว่าบุคคลแม้คนหนึ่ง ชื่อว่าผู้กล่าวแล้วว่าฉะนั้นตัวนี้เราใส่วัตวา แต่ว่าใน เฉลยของบางที่เขาอาจจะใส่ยาปนะ เหตุพังมาอันนั้นก็เรื่องของเขาเราไม่ใส่ นั้นก็ถือว่าวัตวาอยู่ตรงนี้ปีศาจเปกถากับเอโก เอโกวิสนะของปุคโลปุคโลสิกตาใน นาทีนาทีไอบทกตุวาจกเราเข้าเรียกในไปอหังเสกตาใน อัมหิ อัมหิไอบทกตุวาจกแล้วก็อรหังตัวนี้ก็เป็นวิกติกตาใน อัมหิแล้วก็อิติศัพท์ตัวนี้ก็อาการในวัตวาวัตวาพระกาลกริยาใน อุป ตันโต อาทระวัตวาปุพการกริยาในอุป ตันโตแล้วก็อากาสีอาทระในอุปตันโตนามศัพท์สัญญาโชตกะกับอุปตันโต อุปตันโตตัวนี้ให้สัมพันธ์เป็นวิเศษณะของปุคโล เพราะเราไปมีนามะอยู่หลังเราจะนึกคำว่าผู้ฉะนั้น อันตะ ถ้าเราออกสำเนียงคำว่าผู้ เขาจะใช้เป็นจำนวนเป็นวิเศษณะไม่ใช่เป็นกิริยาระหว่างที่เป็นอภันตรกิริยาฉะนั้นอันนี้คือมีนามะอยู่หลังเนี่ยสังเกตได้เลยว่าจะออกคำว่าผู้ฉะนั้นอุปตันโตนี่คือวิเศษณะของปุคโล ก็จบหนึ่งประโยคแล้วก็ในวันนี้ อนัความที่แห่งพระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีอยู่ในโลก อันเราทั้งหลายรู้แล้ว ก็ อาชาก็เป็นกาละสตมีในยาโตประธานคือนัตถิภาโว ยาโตเป็นกัมมะวาจกนัตถิภาโววุตตะกัมมะในยาโตยาโตกิตบท กัมมะวาจกโน อันเราทั้งหลาย ก็โนก็เป็นอนะพิตกตาในยาโต โลเกไม่มีอยู่ในโลกก็อาธาระในนัตถิขีด เข้าครึ่งศัพท์แล้วก็อรหันตานังก็เป็นภาวาทิสัมพันธะใน ขีด ภาโว เพราะว่าเราแปลว่าเอาความที่แห่งเราแปลภาวะศัพท์ที่อยู่หลังนัตถิเนี่ยไปหาแห่งฉะนั้น แห่งที่เข้ากับภาวะศัพท์ เราเรียกว่าภาวาทิสัมพันธะ ฉะนั้นเราเข้าแค่คือศัพท์ ก็คืออรหันตานังภาวาทิสัมพันธะในขีดภาโว แล้วก็จบไม่มีแล้วเหลือตัวท้ายคืออิติอิติศัพท์ตัวนี้ก็กระถังเป็นตัวเปิดอิติศัพท์สรุปะใน กระถัง แล้วประโยคต่อมา อายสมาวิสนะของมหาโมคคลาโน มหาโมคคลาโนสีกตาในอาหะอาหะ อาหบทกตุวาจกตามวิสนะของกถาง กถางวัตถุกรรมในสุตวาสุตวาอุภาการกิริยาใน อาหะแล้วก็ อายสมันตัง วิสนะของบินโดระภารทวาชังบินโดระภารทวาชัง อะกะทิตะกัมมะในอาหะก็แปลว่ากะ เราเข้าเรียกใน มีอะไรไม่มีอารปณะไม่มี อารปณะมีสองตัวตัวที่เป็นนิบาตต้องเป็นวิเศษณะของอารปณะนามอาวุโสวิเศษณะของภารทวาชะ ภารทวาชะอารปณะ เขียนถูกไหมอ่ะว่ามันควรจะเขียนยังไงเราเขียนว่า อาวุโส วิเศษณะ ของ ขอไข่ภาระทวาชะ แล้วก็อ่านซ้ำภาระทวาชะ อารัปณะคืออย่างนี้ แล้วก็ประโยคนี้วัจนังเป็นตัวประธานอยู่ตรงนี้ วัจนังประธานอยู่นี่วุตกรรมะในสุตังตัวนี้เป็นสุตังกับเตสุตังเป็น คุมภาค เป็นกิริยากิจเป็นตับปัจจัยสุตังกับเต ก็วัจนังวุตกรรมะในสุตังสุตังกิตบท กรรมวาจกแล้วก็เตตัวนี้ก็เป็นอนะพีตกตาในสุตัง อิเมสังวิเศษณะของกยกนักเลงมาของนักเลงทั้งหลายเหล่านี้ก็ อิเมสังวิเศษณะของทุตตกานังทุตตกานังสามีสมถะใน วัจนังก็จบ ประโยคอิเมนี้ก็เป็นประโยคใหม่ก็ใส่ตัวประธานคือทุตตกา ทุตตกาคือนักเลง ทุตตกานักเลงทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมกล่าว แล้วก็ว่า ดูหมิ่นอยู่ซึ่งพระพุทธศาสนาหรือกำหนดถือรอบอยู่ซึ่งพระพุทธศาสนา ก็อิเมวิเศษณะของทุตกา ทุตกาเสกตาในวัฏันติวัฏันติอายุบทกตุวาจกเอาวิยะเข้าก่อนวิยะศัพท์ อุปมาโชตกะเข้ากับพุทธศาสนังปริคันหันตา เมื่อเอาวิยะเข้าแล้วก็ไล่สัมพันธ์ที่อยู่ในวิยะพุทธศาสนาพุทธกรรมะในปริคันหันตา ปริคันหันตาตัวนี้ เป็นอันตปัจจัยที่อยู่ในประโยควิยะ และตัวนี้ก็ แปลเป็นวิเศษณะของตัวประธานด้วยเราก็เรียกว่าปริคันหันตาอุปมา ฉะนั้นตัวที่อยู่ในวิยะตัวที่ทำหน้าที่สำคัญที่สุดในประโยควิยะ จะต้องมีคำว่าอุมาอยู่ด้วย นี่ ฉะนั้นปริคันหันตาก็เป็นอุปมา วิเศษณะ ของตัวประธานคือทุตตกา ท่านนันทวัฒน์มาสายรูปวันเลยกี่ครั้งแล้วเนี่ย เก็บไปเรื่อยๆ ต่อมาจะ ก็จะสัพวกยาลัมพะ ตะวังอมาท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากเป็นผู้มีอนุภาพมากอสิย่อมเป็นกตวังเสกตาใน อสิอสิให้บทกตุวาจกมหิติโกก็ดี มหานุภาโวก็ดี วิกติกตาใน อสิตัวที่หายไปที่ขึ้นมาคุมภาคก็ต้องรู้ด้วยคือตัวอะไร ต่อมา ขึ้นมาทำอีกอันนี้เป็นคัจฉะกับเอตังตะวังมาท่านคัจฉะจงไปไม่ใช่ตะวังเสกตาในคัจฉะ คัจฉะให้บทกตุวาจกก็จบเป็นหนึ่งประโยคก็ขึ้นมาทำมาอีกตะวัง เสกตาในคันหาหิคันหิให้บทกตุวาจกเอตังที่อยู่ตรงนี้วิสนะของปะตัง ปะตังอวุตกรรมะในคันหาหิ แล้วก็อากาเสนะ มาแล้วโดยอากาศอากาเสนะตติยาวิสนะในอาคันตวาอาคันตวาภกาลกริยาในคันหาหิอิติสัพ ตัวที่เปิดก็คืออาหะตัวนี้อิติสัพอาการะใน อาหะ เราเข้าเลขในไปก่อนได้ แต่ว่ามันเป็นเลขในล้วนเราต้องเอาตัวประธาน ข้างนอกมาสัมพันธ์ก่อน อันนี้ก็เป็นบินโดระภาระทวาโช เสกตาในอาหะขึ้นมาเองอาหะอาให้บทกตุวาจก แล้วก็ข้างในก็มีทางอารปณนามอารปณนิบาตก็ อาวุโสวิสนะของโมคคลานะโมคคลานะอารปณะแล้วก็ตะวังเสกตาใน อสิ มันมีอสิคุมภาคตรงนี้ เพื่อรับวิกฤตตาด้วยอสิอาให้บทกตุวาจก อิทิมันตานัง ผู้มีฤทธิ์ผู้มีฤทธิ์อันนี้ก็เป็นวิเศษณะของ ใครของสาวกานัง สาวกานัง ก็อิทิมันตานังวิเศษณะของสาวกานังสาวกานัง มันเป็นฉัตถีพัฒน์เราแปลว่า กว่า เราจะเรียกชื่อมันว่าอะไร เรียกว่า ฉัตถี อะ ปา ฐานะ สาวกานังกว่าเป็นฉัตถีปาฐานะในอโคเป็นผู้รอดกว่า ส่วนอโคก็เป็นวิกติกตาในอสิ แล้วก็ตวังเสกตาในคันหาหิ คันหาหิอาบุตกตุวาจกเอตังวิเศษณะของปะตัง ปะตังวุตกมะในคันหาหิ ปะนะแต่ว่า ปะนะสัพก็เป็นวิเศษโชตกะตะยิ ขันเมื่อท่านก็ตะยิลักษณะในอัคคันหันเตอัคคันหันเตลักษณะกิริยาอาเสกตาในคันหาหิเอ้ยไม่ใช่ขอไปคันหิสามิคันหิสามิไอบทกตุวาจกอิติศัพท์ก็อาการะใน อาหะ ต่อมาก็เป็นประโยคแทรก วัจเนเป็นตัวเปิด แต่ว่าเราสัมพันธ์ข้างในไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอิติมันจะเข้าในวัจเนเองก็ อาวุโส อารปณะตวังเสกตาในคันหะ คันหะไอบทกตุวาจก คันหะนี่คือลงหิลบหิก็เหลือแค่คันหะ แล้วไปส่วนที่ก็อาวุโสก็เป็นคันหาวุโสอะไรแยกออกมาก็คือคันหะคันหะคือมองมันก็คือคันหาหินั่นแหละแต่ลบหิทิ้งไป ก็ตวังเสกตาในคันหิคันหิก็เป็นไอบทกตุ ขอไปเอาเป็นคันหะนะใช่มันลบหิทิ้งไปแล้วตวังเสกตาในคันหะ คันหะไอบทกตุวาจกเลตีศัพท์ตัวนี้ก็สรุปในวัจเน เดี๋ยวไม่ใช่เข้าไป มันวัจเนมันต้องอยู่ตรงนี้ นี่ ฉะนั้นตัวที่ไปอิติก็คือเอวังขันเมื่อคำอย่างนี้ว่า ฉะนั้นตัวที่ไปอิติก็คือเอวังฉะนั้นอิติศัพท์ตัวนี้ต้องสรุปในเอวัง ขันเมื่อคำอย่างนี้ว่าอิติศัพท์สรุปในเอวัง เอวังวิสุทนะของวัจนี วัจเนลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยา แล้วก็ มหาโมคคลานีนะอนะพิจกตาใน วุเต ก็จบแล้วก็อายสมา วิเศษของบินโดระภารทวาโชบินโดระภารทวาโช กลุ่มภาคคืออนุปริยายิอยู่ข้างล่างกัสยกตาในอนุปริยายิอนุปริยายิ อายบทกตุวาจกแล้วก็อภิญญาปาทกัง ก็เป็นวิเศษของจตุทัชชานังก็คือเข้าแล้วซึ่งจตุฌานอันมีอภิญญาเป็นเครื่องถึงกับวิเศษของจตุทัชชานัง จตุทัชชานังก็อุตกรรมในสมาปจิตวาสมาปจิตวาภาการกริยาใน อุทายะอุทายะเป็นตวาปัจจัยอุทายะ อุภาการกริยาใน ปริชินทันโต อันตมนะปัจจัยก็ถือว่าเป็นกิริยาว่างด้วยก็ตวาปัจจัยสามารถเข้าได้ภาการกริยาในปริ ชินทันโตแล้วก็ติคาวุตัง วิเศษของปฏิปาสานังปฏิปาสานังอุตกรรมในปริชินทันโต ปาทันเตนะด้วยกรณะในปริชินทันโตปริชินทันโต อัพพันตรกิริยาของประธานีบินโดระภารทวาโช แล้วก็วิยศัพท์อุปมาชตกะหกับตุระ ปิจุ ตุระปิจุ อุปมาลิงคถะ ฉะนั้นในประโยควิยะถ้ามีตัวประธานตัวประธานเรียกว่าอุปมาลิงคถะ อากาเส อาทรนัยอุทาเปตวาอุทาเปตวา อุภาการกยาในอนุปริยายิ แล้วก็ ราชคหะนครสะในเบื้องบนแห่ง ฉะนั้นนิบาตบอกที่เนี่ย สามารถ รับแห่งได้ ฉะนั้นแห่งที่เข้ากับนิบาตบอกที่จะสัมพันธ์ว่าสามีสัมพันธะในเบื้องบนแห่งในภายใต้แห่งในภายในแห่งฉะนั้นนิบาตบอกที่รับสามีสัมพันธะได้ก็ ราชาคหนครสะ สามีสัมพันธะในอุปริ อุปริส่วนนิบาตบอกที่ ถ้าเข้ากับนามก็พินาธระเข้ากับกริยาก็อาธระ อุปริตัวนี้เข้าในกริยาคืออนุปริยายิซึ่งเป็นกริยาขยายภูมิภาคก็อุปริ อาธระในอนุปริยายิ แล้วก็สัตตคตุง7 ครั้งก็เป็นกิริยาวิสนะในอนุปริยายิ ฉะนั้นติคตุงเนี่ย หรือ อะไรก็แล้วแต่พวก3 ครั้ง7 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ออกสำเนียงวิภัตเนี่ยจะทำเป็นกิริยาวิเศษณะ แต่บางทีบางที่เขาก็อยากแปลงอ่ะ เวียนรอบแล้วในเบื้องบนแห่งเมืองราชคฤห์สิ้น7 ครั้ง ถ้าแปลว่าสิ้น7 ครั้งก็ ติขัดตรงนี้ก็เป็นอาจารย์สังโยคะในกิริยาได้ฉะนั้นสัมพันธ์ได้2 อย่างแต่สมัยนี้รู้สึกว่าจะทำเป็นกิริยาวิเศษณะคือไม่แปลออกคำว่าสิ้นแปล3 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้ง7 ครั้งอะไรไปเลย ก็เป็นกิริยาวิเศษณะในกริยาไป ครับมีสงสัยตรงไหนไหม ใครได้สามให้บ้างมีได้สามให้ไหมเนี่ย ไม่มี อ๋อมีเหรอท่านสุมี ต้องตรวจซ้ำไหม ไม่เป็นไร ไม่อยากให้ตรวจอีกไหมจะได้สามให้ศูนย์สามไง